ตามที่พลตำรวจเอก เพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบนโยบายการศึกษา และแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดี มีความสุข และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์ เขตหนึ่ง ใช้แนวทางนิเทศวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ใช้พื้นที่เป็นฐาน เป็นนวัตกรรมในการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดี มีความสุข โรงเรียนธนบุรีโคกสีหนองเต่าวิทยายน จึงได้นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติดังนี้ ส่งเสริมการเรียนการสอนที่กระตุ้นความสนใจ การใช้วิธีการสอนที่หลากหลาย เช่น การเรียนรู้ผ่านเกมหรือการใช้เทคโนโลยี เพื่อทำให้การศึกษาเป็นเรื่องที่สนุกและน่าสนใจ สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ การจัดหาสถานที่เรียนที่เหมาะสมและสงบ รวมถึงการใช้วัสดุและเครื่องมือที่ช่วยในการเรียนการสอน สนับสนุนสุขภาพกายและสุขภาพจิตของนักเรียน ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีในโรงเรียน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและนักเรียน รวมถึงการส่งเสริมการทำงานเป็นทีม การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชน ประสานงานกับผู้ปกครองและชุมชนในการสนับสนุนการศึกษาและกิจกรรมที่ส่งเสริมความสุข เพิ่มโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ในสภาพแวดล้อมที่ดีและมีความสุข ซึ่งจะส่งผลดีต่อผลการเรียนและพัฒนาการทั่วไปของนักเรียน
ยกมือ
ด้วยนมนี่คือชื่อหนังสือ มีชื่อตรงนี้คือชื่อใครรู้ไหม